Hey guys, welcome to my channel. This video support English subtitle. You can use subtitle for better understanding and enjoyment of the video. Necross Gaming บริการเติมเกมจีนออนไลน์ ระบบ Android อยากเติมเกมไหนทักสอบถามได้เลย หรือจะใช้บริการฟาร์ม ไอ ดี ก็มีให้ One Piece Fighting Path บริการฟาร์ม quest ม่วงเกาะละ สิบห้า บาท ไอ ดี ดองตั๋วทอง ดองใบทองก็มีให้นะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี เริ่มต้นเกม One Piece Burning View ก็มีบริการให้เช่นเดียวกัน ถ้าหากเราเกมเมอร์คนไหนสนใจใช้บริการทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ส่วนตัวของ Necross Gaming ได้เลยนะครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ผม Necross และสำหรับคลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่เกม One Piece Fighting Path ด้วยนะครับ คลิปนี้ผม Necross จะมารีวิวในส่วนของแชงคูสในระบบ PVP นั่นเองนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุน Necross Gaming ในการทำคอนเทนต์แต่ว่าไม่มีงบในการ donate ก็สามารถกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมท่านอื่นๆ เห็นคลิปวิดีโอของผมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ยิ่งมีคนเห็นคลิปวิดีโอนี้มากยิ่งขึ้น ก็จะยิ่งมีผู้เล่นใหม่ๆ มากยิ่งขึ้นนั่นเอง และวิธีสมัครล่าสุดผมก็ได้สอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็พุ่งกระฉูดมากๆเลย มันเป็นวิธีการสมัครที่เราไม่จำเป็นต้องใส่เลขบัตรประชาชนคนจีน เพื่อที่จะยืนยันในการเล่นเกม ค่อนข้างสะดวกและก็ง่ายต่อการเข้าถึงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอรีวิวสกิล partner ของแชงค์ก่อนนะครับ นี่ครับสกิล partner ของแชงค์จะมีรูปแบบเป็นประมาณนี้ ซึ่งความสามารถของสกิล partner ของแชงค์ก็คือจะโจมตีเป็นคลื่นดาบ ห้า แฉกออกไปใช้งานได้ สอง ครั้งนะครับ cooldown ทั้งหมด สิบแปด วินาที สามารถใช้คอมโบกับตัวละครโจมตีแบบพุ่งรวดเร็วได้ หรือว่าโจมตีระยะกลางถึงไกล แต่ว่าจะต้องใช้ในจังหวะเปิดการโจมตีนั่นเองนะครับ สกิล partner ของแชงค์เราไม่สามารถใช้จังหวะการสวนกับศัตรูหลังจากที่เราติด knockback ได้นั่นเองนะครับ knockback คืออะไร knockback ก็คือตอนที่เราโดนโจมตีจนเกิดอาการหลังลอยนั่นเองครับผม ต่อมาเป็นการโจมตีปกติ ห้า ครั้ง การโจมตีปกติในครั้งที่ สาม จะทำให้เกิดอาการ knockback สามารถโจมตีทีละ หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม หรือ สี่ หรือ ห้า ครั้งแบบต่อเนื่องได้เลยนะครับ มันจะไม่หลุดคอมโบเลย แต่การโจมตีในรูปแบบนี้จะต้องกดเดินเพื่อยกเลิกแอนิเมชันไปด้วยนะครับ ความสามารถพิเศษของแชงคูส การโจมตีของแชงค์สามารถปัดป้องและทำลายสกิลระยะไกลของศัตรูที่ปล่อยออกมาได้นั่นเองนะครับ เกจพลังดาบฮาคิราชัน สามารถเพิ่มได้โดยการใช้ระยะเวลาและการโจมตีปกติให้โดนศัตรู เมื่อเกจเต็มสามารถกดการโจมตีปกติค้างเพื่อระเบิดฮาคิราชัน และเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีปกติเป็นการโจมตีระยะไกล และในการโจมตีปกติครั้งที่ ห้า จะสร้างออร่าฮาคิระเบิดพุ่งขึ้นมาจากจุดที่แชงค์ฟันลงไป รวมถึงเปลี่ยนรูปแบบสกิลหนึ่งเป็นการโจมตีระยะไกลเช่นเดียวกัน ทุกการกดสกิลหรือการโจมตีปกติเกจพลังดาบฮาคิราชันจะถูกลดลงเรื่อยๆ สามารถกดการโจมตีปกติค้างอีกหนึ่งครั้งเพื่อปิดการปล่อยออร่าฮาคิราชัน สกิลที่หนึ่ง cooldown สิบหก วินาที เมื่อกดใช้งานจะปล่อยคลื่นดาบไปด้านหน้า สามารถกดค้างเพื่อชาร์จให้คลื่นดาบใหญ่ขึ้นได้ และจะเป็นตัวแดงระหว่างที่ชาร์จ แนะนำการใช้งานกดใช้เลยเพื่อที่จะใช้สกิลหนึ่งขั้นสอง หรือใช้งานตอนที่ศัตรูไล่ล่าในการโจมตีเรา หรือใช้ในจังหวะหลบสกิล partner ของศัตรู หรือต่อ combo หลังจากที่ศัตรูลุกขึ้นมา โดยการกดค้าง สกิลนี้ค่อนข้างใช้งานได้หลากหลาย แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกสรรใช้งานในแต่ละสถานการณ์นั้นๆกันเลยนะครับ สกิลหนึ่งขั้นที่สอง ไม่มี cooldown จะใช้งานได้ก็จะต้องกดสกิลหนึ่งขั้นที่หนึ่งก่อน เมื่อกดใช้งานจะ warp ไปตำแหน่งที่กำหนดทิศทาง ซึ่งจะไกลในระดับหนึ่งนะครับ จากนั้นจะสะบัดฟันดาบบริเวณรอบตัวเอง แนะนำการใช้ครับ ใช้ในจังหวะเปิดการโจมตี หรือใช้ในจังหวะหลบสกิล partner ของศัตรู สกิลสองขั้นที่หนึ่ง cooldown สิบหก วินาที สกิลนี้สามารถโจมตีศัตรูที่เป็นพวกตัวแดงหรือว่าพวกที่เคาน์เตอร์ได้นะครับ เมื่อกดใช้งานจะฟันรอบตัวเองพร้อมพุ่งไปในทิศทางที่กำหนด สามารถกดซ้ำอีกครั้งอย่างรวดเร็วเพื่อใช้งานแบบต่อเนื่องได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แนะนำการใช้งานใช้ในจังหวะไล่ล่าโจมตีศัตรู สกิลสองขั้นที่สองไม่มี cooldown จะใช้งานสกิลนี้ได้จะต้องใช้สกิลสองขั้นที่หนึ่งโจมตีให้โดนศัตรูก่อน เมื่อกดใช้งานจะโจมตีระยะไกลแบบติดตามตัวศัตรู สามารถกดซ้ำอีกครั้งอย่างรวดเร็วเพื่อโจมตีอีกครั้งหนึ่งได้ แนะนำการใช้งานใช้ในจังหวะหลังจากที่หลบสกิล partner ของศัตรู สกิล ultimate ขั้นที่หนึ่งไม่มี cooldown จะกดใช้งานได้จะต้องมีเกจ ultimate หนึ่งหลอดก่อน หลังจากกดใช้งานจะโจมตีณตำแหน่งที่ศัตรูยืนอยู่ล่าสุด และการโจมตีครั้งสุดท้ายจะสร้างช่องว่างระหว่างมิติในระยะเวลาหนึ่ง ถ้าศัตรูอยู่ในระยะการโจมตีของช่องว่าง จะถูกโจมตีแบบต่อเนื่องจนกว่าจะหมดระยะเวลาของช่องว่างนั่นเองนะครับ แนะนำการใช้งานใช้ในจังหวะการเปิดการโจมตี ถ้าหากมีเกจ ultimate เพียงพอ หรือใช้ในจังหวะการต่อ combo แบบ boost damage หรือใช้ในจังหวะหลบสกิล partner ของศัตรูก็ได้ครับ สกิล ultimate ขั้นที่สอง cooldown หนึ่งวินาที จะกดใช้งานได้ก็จะต้องมีเกจ ultimate หนึ่งหลอด และต้องใช้สกิล ultimate ขั้นที่หนึ่งก่อน เมื่อกดใช้งานจะโจมตีศัตรูด้วยคลื่นดาบขนาดยักษ์สุดระยะของสนามการต่อสู้ แนะนำการใช้งานใช้หลังจากต่อ combo เพื่อ boost damage หรือใช้ในจังหวะหลบสกิล partner ของศัตรู สกิล Ultimate Cutscene จะกดใช้งานได้ก็จะต้องมีเกจ Ultimate หนึ่งหลอดก่อน และจะต้องรอระยะเวลาการ cooldown ทั้งหมด สี่สิบห้า วินาที หลังจากกดใช้งานจะฟันขึ้นดาบออกไปด้านหน้า ถ้าหากศัตรูอยู่ในระยะดาบก็จะถูกโจมตี และนี่ก็คือคลิปตัวอย่างในการต่อคอมโบแบบ Boost Damage นั่นเองนะครับ
かってこい。行くぞ、新世界の一撃を。
เห็นไหมครับว่า damage ที่ทำได้สูงสุดก็จะอยู่ประมาณ เก้าหมื่น เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทีเดียว สกิลเสริมที่หนึ่ง cooldown ยี่สิบ วินาที เมื่อกดใช้งานจะฟันขึ้นดาบออกไปด้านหน้า ห้า แฉก แนะนำการใช้งานใช้ในจังหวะเปิดคอมโบ หรือใช้ในจังหวะการหลบสกิล partner ของศัตรูนั่นเองครับ สกิลเสริมที่สอง cooldown ยี่สิบ วินาที เมื่อกดใช้งานจะระเบิดพลังสายฟ้า พร้อมกับเป็นตัวแดงในระยะเวลาที่กำหนด สามารถปิดการใช้งานได้ หลังจากกดปิดใช้งานจะเป็นตัวแดงในระยะเวลาที่กำหนด และก็ฟันดาบหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ขณะที่สกิลนี้ถูกเปิดใช้งาน ทุกการสร้าง damage จะมีสายฟ้าผ่าศัตรูเพื่อที่จะสร้าง damage เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ แนะนำการใช้งานใช้ในจังหวะหลบสกิล partner ของศัตรูครับ สกิลเสริมที่สาม cooldown เก้าสิบ วินาที เมื่อเปิดใช้งานจะเป็นตัวแดง ถ้าหากโดนโจมตีจะโจมตีเคาน์เตอร์ศัตรู แต่ถ้าหากไม่โดนโจมตีภายในระยะเวลา ห้า วินาที แชงค์และคู่ต่อสู้จะจับมือสงบศึกและออกจากสนามทั้งคู่ ในกรณีที่ศัตรูกับเราเหลือเพียงฝั่งละตัวอยู่บนสนาม ถ้าใครเลือดเหลือเยอะกว่า คนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะไป แนะนำการใช้งานใช้ในจังหวะหลบสกิล partner ของศัตรูเพื่อสวนกลับการโจมตี หรือใช้ในจังหวะที่เราอยากจะสงบศึกกับตัวละครที่เราไม่อยากจะสู้แต่จะต้องมั่นใจนะครับว่าศัตรูไม่สามารถสวนกลับเราได้ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปรีวิวแชงคูสคลิปนี้ผมทำค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะครับผมแค่เพียงแนะนำพื้นฐานเบื้องต้นนั่นเองนะครับและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังรอคอยทัวร์นาเมนต์สังเวียนเลือดเดือดอยู่ตอนนี้ใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะจัดทัวร์นาเมนต์ให้คุณผู้ชมเข้าร่วมต่อสู้กันนั่นเองต้องบอกเลยว่ารางวัลรอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเดิมนะครับรอบก่อนเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเนาะส่วนรอบนี้ผมตั้งไว้ที่ขั้นต่ำเลยนะฮะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนั่นเองนะครับแต่ว่าจะเป็นซีซั่นหนึ่งสำหรับคู่หูเลือดเดือดนั่นเองเราจะจัดการแข่งแบบเป็นทีมนั่นเองนะครับตัวละครนี้ยังเหลืออีกสองคลิปที่ผมจะมาเจาะลึกแล้วก็รีวิวให้กับคุณผู้ชมได้แก่คอมโบและก็วิธีแก้ทางสำหรับตัวละครแชงคูสนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมเนครอสขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม